พิธาหมดหวังหมอปลายเห็นแล้วโฉมหน้านายกลั่นไม่ใช่คนจากพรรคอันดับ สอง พิธาหมดหวังหมอปลายเห็นแล้วโฉมหน้านายกลั่นไม่ใช่คนจากพรรคอันดับสองหลังจากที่จับตามาอย่างต่อเนื่องว่า นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยคือใคร เนื่องจากการประชุมสภาทั้งสองครั้งก็ยังไม่ได้นายกคนใหม่ของประเทศไทยอยู่ดีพร้อมกันนี้นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลยังโดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสอีกด้วย เกี่ยวกับเรื่องนี้หมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาระบุว่าการหารือของพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้เท่าที่เห็นผลออกมาน่าจะผิดหวังสำหรับใครหลายๆคนรวมถึงตนด้วยสิ่งที่เห็นมันไม่ตอบโจทย์กับประชาชนกับสิ่งที่ต้องการและเป็นเรื่องที่พลิกโผอีกรอบคือจากการคุยกันมีความยุ่งเหยิง การคุยกันข้างในอาจจะมีการทะเลาะกันนิดหน่อยแต่ตนรู้สึกว่ามันคือการทะเลาะเพื่อเตรียมตัวไปอีกระดับหนึ่ง เราในฝั่งประชาชนต้องเตรียมใจในการฟังและมักหัวทีละคนเลยว่าใครพูดมีอะไรยังไงบ้างอาจจะไม่ใช่ในทางที่ดีสักเท่าไหร่ พร้อมกันนี้หมอปลายยังระบุอีกว่าและสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะมีการประชุมสภากันอีกครั้งเท่าที่เห็นก็ยังไม่ได้คำตอบสุดท้ายตนคิดว่ายังไม่ได้ว่านายกคือใครมันจะมีเหตุการณ์ต่างๆเช่นคนนู้นคนนี้ทำผิดและยังไม่ได้เสนอชื่อแบบชัดเจนมีการประท้วงภายในสภารวมถึงข้างนอกก็วุ่นวายพอสมควรเลยคิดว่าอาจจะมีการผลัดไปอีกสักพักหนึ่ง ส่วนประเทศไทยจะได้นายกคนใหม่เมื่อนั้นหมอปลายระบุว่ามันจะมีเหตุการณ์วุ่นสุดๆช่วงกันยายนตุลาคมเพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคมน่าจะมีเหตุหรือมีการประชุมอีกรอบเพื่อบอกว่าใครคือใครตนจะรอลุ้นช่วงกลางกลางเดือนสิงหาคม เท่าที่เห็นมีคนที่มาเป็นแน่ๆนายกคนที่สามสิบเท่าที่เห็นเป็นคนที่มีสีบ่าแข็งไม่ใช่คนที่เป็นนักธุรกิจจ๋าๆเผยตัวย่อยยังเป็นแนวๆพอหรือตัว พี บอกสำหรับใจของตนคือยังไงก็ได้ขอให้ไม่มีเหตุที่คนประท้วงเยอะๆเกิดความไม่พอใจความรุนแรงการที่จะตั้งนายกคนใหม่ต้องนึกถึงประชาชนและประเทศรอบๆที่เขาค้าขายกับเราด้วยไม่งั้นถ้าเกิดผลกระทบมันจะเป็นผลกระทบงานใหญ่คุณมาเป็นนายกคุณก็ต้องสร้างเสถียรภาพให้กับประเทศ บอกถ้าเป็นคนที่ตนเห็นณตอนนี้เขาเป็นคนที่อลุ่มอล่วยทุกคนสู่ฮอกเขาเพราะฉะนั้นนักการเมืองจะแฮปปี้แต่ประชาชนจะก้ำกึ่งรวยกระจุกจนกระจายจะเป็นในลักษณะนี้เรียกว่ากระทบเศรษฐกิจหนักๆเลยหมอปลายอธิบาย ทั้งนี้หมอปลายยังบอกอีกว่าถ้าถามว่ามาจากพรรคอันดับสองไหมคนนี้ไม่น่าจากพรรคอันดับสองตนคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิมคือพรรคอันดับสองไม่รู้จะเอาใครขึ้นเลยเป็นพรรคอันดับสามหรือสี่มีคนที่เขาคิดว่าเหมาะสมเขาก็ส่งขึ้นมาแล้วคิดว่าทุกคนเคารพได้ ส่วนจะมีพรรคอื่นร่วมด้วยหรือไม่นั้นพรรคอื่นอาจจะมีการเสนอชื่อแต่คงไม่ได้พลิกโผเท่าที่คิดไว้มากบอกพรรคสีน้ำเงินมาร่วมรัฐบาลอยู่แล้วพรรคสีน้ำเงินต้องรัฐบาลเท่านั้นเห็นชัดและเห็นมานานแล้วบอกเท่าที่ดูแปดพรรคร่วมก็มีการแตกกระจายและการโหวตก็จะได้เห็นเลยว่าเป็นยังไงทั้งงูเห่างูมีพิษต้องระวังจะโหวตอะไรก็คิดไว้ด้วยว่าตัวเองจะถูกตัดตอนหรือเปล่า หมอปลายย้ำด้วยว่าช่วงปลายปีถึงรู้ว่านายกคือใครแต่จะมีช่วงก่อนปลายปีจะมีคนที่ขึ้นมาก่อนเพื่อทำให้ประเทศชาติสงบเขาจะใช้คำนี้ซึ่งคำนี้มันจะทำให้มีความรุนแรงหนักกว่าเดิม และสำหรับคุณพิธาพูดแล้วก็กลุ้มใจต้องใช้คำว่าหมดหวังและเสียดายทุกอย่างคือการเลือกตั้งมันใช้งบประมาณเยอะการที่คุณมาทำแบบนี้ถ้าคุณอยากได้คุณก็เอามาแค่จำนวนที่คุณอยากให้เป็นแล้วเอามาให้ประชาชนเลือกเลยดีกว่าไหม มันจะได้เสียความรู้สึกกันน้อยลง เพราะตอนนี้ทั้งฝั่งคุณพิธาและเพื่อไทยเครียดทั้งสองฝ่ายตนบอกตรงๆเลยว่าถึงแม้เพื่อไทยและก้าวไกลจะบอกว่าเขาจับมือกันแน่นแต่มันจับไม่ได้เพราะด้วยใจความรู้สึกมันหมดซึ่งความศรัทธาแล้วและด้วยแรงกระพือของประประชาชนแต่เขากลับมาทำแบบนี้มันคือสิ่งที่ไม่สมควรตั้งแต่แรกสรุปคือเพื่อไทยก้าวไกลต้องแยกกันอยู่แล้วย้ำว่าอยู่ที่เขาจะมองว่าเพื่อประเทศชาติไหม หมอปลายอธิบายต่อว่าด้านคุณพิธาจะยังวงเวียนอยู่ในการเมืองและอยากให้วงเวียนดวงเขาจากข้างล่างได้เป็นนายกคนที่สามสิบเรียบร้อยแล้วแต่ดวงบนโลกมนุษย์ด้วยกฎหมายมันยังไม่ได้ตนก็เสียใจซึ่งดวงเขามีโอกาสหนึ่งครั้งแสดงว่าอาจจะไม่ได้เป็นนายกอีกแล้ว สำหรับกรณีให้รออีกสิบเดือนสำหรับประชาชนรอสิบเดือนได้แต่ประเทศมันต้องขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นสิบเดือนเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานต่างชาติเขาอยากเข้ามาลงทุนเขาก็ไม่กล้าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็มีปัญหาตนมองว่าถ้าเป็นนักการเมืองก็คงอยากจัดการสิบเดือนให้เร็วที่สุดเพื่อประชาชนของเราย้ำสิ้นปีได้รู้อยู่แล้วว่าเป็นใครถามว่าดีกว่าเดิมไหมคือถ้าได้นายกขึ้นมาและคนเข้าใจรับได้ว่าเหตุผลคืออะไรตนว่าดีแน่นอน ในช่วงเดือนสิงหาคมน่าจะมีเรื่องของการประกาศว่าใครจะเป็นแคนดิเดตแบบชัดเจนแต่ละรายชื่อที่ขึ้นมามันมีความไม่เหมาะสมทำให้ประชาชนจำเป็นต้องจัดการอันนี้คือชนวนเตรียมตัวสู้กันเต็มที่มีม็อบแน่นอนความรุนแรงจะอยู่ช่วงกันยายนตุลาคมพฤศจิกายนสามเดือนนี้จะหนักๆซึ่งมันจะไม่ใช่คนไทยจะมีนักข่าวต่างชาติเข้ามาร่วมด้วยยิ่งทำให้รุนแรงหนักมากเนื่องจากการเป็นประชาธิปไตยแบบสุดโต่ง มันจะเกิดความโมโหเครียดทำอะไรโดยขาดสติมันเลยจะมีทั้งความรุนแรงเสียเลือดเสียเนื้อระเบิดย้ำฝ่ายชุมนุมรุนแรงแล้วฝ่ายทหารจะยิ่งต้องรุนแรงกว่าไม่เข้าใจพวกเราว่าต้องการอะไรอาจจะได้เห็นการย้อนรอยของแก๊สน้ำตามันเป็นเหมือนการผสมกันระหว่างรอบก่อนกับรอบนี้เพราะตนกลัวว่ารุ่นใหม่แรงกว่ารุ่นเก่า พร้อมขยายความว่านักข่าวต่างชาติที่เข้ามาปัญหาอาจจะมาจากเกิดจากการกระจายข่าวเด็กรุ่นใหม่ก็ภาษาเก่งมากเพราะฉะนั้นถ้าเขาพูดออกสื่อทีเดียวทุกสำนักทั่วโลกเขาจับจ้องหนักมากๆว่าทำไมก้าวไกลถึงไม่ได้ขึ้นแต่ก้าวไกลพูดอะไรกระตุกต่อมนิดเดียวเขาพร้อมเข้ามาเต็มที่นั่นแหละทำลายทุกอย่างของประเทศนี้เช่นภาพลักษณ์จะเสียหมดในส่วนอีกปัญหาหนึ่งคือเกิดจากกลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงตนเข้าใจสำหรับคนที่ผิดหวังและอยากเปลี่ยนประเทศประชาชนก็ต้องอยู่ให้ได้ในทุกวิกฤต ความรุนแรงอาจจะถึงขั้นใกล้เคียงกับการปิดประเทศหรือไม่นั้นหมอปลายระบุต่างชาติเขามองแล้วว่าประเทศเรามันอันตรายมันมีปัญหาที่เขาไม่รู้ว่ามาถึงแล้วเขาจะขึ้นเครื่องบินกลับได้ไหมเช่นเพื่อนตนลูกค้าพูดและมองแบบนี้ตนเลยคิดว่ามันน่ากลัวและขอร้องว่าอย่าทำให้เกิดมีเค้าโครงว่ามันจะเกิดเพราะบริเวณตึกใหญ่แหล่งรวมต่างชาติมาทำงานจะโดนสี่แยกใหญ่รวมถึงการคมนาคมเรียกว่า สองถึงสาม เดือนที่จะถึงอาจจะมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้น ถ้าผ่านช่วงนี้ไปทุกอย่างจะดีขึ้นบอกปีหน้าทุกคนจะปรับตัวได้ทุกอย่างจะลงล็อกฟ้าจะเริ่มสว่างอีกครั้งสุดท้ายขอเตือนนักข่าวเวลานำเสนอให้นำเสนอข่าวทั้งสองมุมเพราะการให้ข่าวมุมเดียวมันทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเอ็นเอียงถึงเวลามันจะตีกันของทั้งสองฝั่งทำให้ความคิดมันอยู่แค่แง่เดียว อย่างไรก็ตามมีรายงานเมื่อไม่นานมานี้ว่ามีข้อสรุปในการเลื่อนประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีออกไปจากเดิมที่จะต้องโหวตกันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก